ได้เดินทางมาแจ้งความ ร้องทุกข์กล่าวโทษคนสอนธรรมเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ทางมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ได้มีการแจ้งความดำเนินแจ้งความกล่าวโทษ คนสอนธรรม ในข้อหาหมิ่นคณะสงฆ์ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ 2505 แก้ไขเพิ่มเติม 2535 มาตรา 44 ตรีนะครับ ปรากฏว่า ในวันนี้เนี่ย ยังมีอีกหนึ่งข้อหาครับ ที่เข้าข่ายในการกระทำความผิดคือข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่าสมเด็จ พระสังฆราชและมหาเถรสมาคมเนี่ย เป็นเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ 2505 มาตรา 45 นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ สมเด็จพระสังฆราชมีพระบัญชา ให้พระเถระผู้ใหญ่จำนวน 5 รูป ไปสอบสวน แล้วก็ลงมติ ออกมาเกี่ยวกับพระรูปหนึ่ง แล้วก็ได้มีการนำมติดังกล่าวนี่แหละครับ ไปเสนอต่อมหาเถรสมาคม นะครับ แล้วมหาเถรสมาคมมีมติออกมา เป็นมติมหาเถรสมาคมที่ 558/2567 ประชุมครั้งที่ 19/2567 เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชก็ได้เรียกพระรูปดังกล่าวมาแนะนำ แล้วก็มาตักเตือน ปรากฏว่าพระรูปดังกล่าวท่านก็ได้มีการแก้ไขปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว คือไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เรื่องนี้เนี่ย เป็นข้อมูลที่ ออกสู่สื่อโซเชียล ต่อสาธารณชนเป็นจำนวนมากในช่วงเดือนกันยายนปี 2567 ซึ่งผมนะก็ได้รับข้อมูล สำนักข่าวทุกสำนักข่าวก็ได้รับข้อมูลนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่ สมเด็จพระสังฆราชรวมถึงกรรมการมหาเถรสมาคม มีมติ ที่ 558/2567 เนี่ยถือว่า ได้ปฏิบัติตามหน้าที่ได้กระทำการตามหน้าที่ในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าคนสอนธรรมเนี่ยนะครับ ได้กล่าวไลฟ์สดในช่วงเดือนกันยาตุลานี่นะครับเอาสรุปสั้นๆนะครับ ว่าการใช้อำนาจหน้าที่ของมหาเถรสมาคมไม่ใช่ใช้อำนาจหน้าที่ด้วยธรรม และไม่ได้ทำตามพระธรรมและพระวินัยไม่ได้กระทำตามหน้าที่ของตนผิดไปจากหลักพระวินัยของพระพุทธเจ้าติอย่างเดียวไม่มีชมเป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้อยคำดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่าเคยมีคำพิพากษาฎีกาที่ 1079/252475 ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2568 เนี่ยที่เรามาแจ้งความเนี่ยเคยมีมติมหาเถรสมาคมนะครับ มติมหาเถรสมาคม 642/2553ประชุม ครั้งที่ 28/2553 วันที่ 20 ธันวาคม 2553 กรณีพระมโนธรรมรักอโศกหมิ่นประมาทสมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถรสมาคมและคณะสงฆ์ไทยนะครับ ซึ่ง สำนักพุทธได้ มีการนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยเข้าสู่มติเข้าสู่มหาเถรสมาคมแล้วมีมติออกมานะครับ ให้ดำเนินคดีตามใส่ความคณะสงฆ์มาตรา 44 ตรีนะฮะ แล้วก็ มติสุดท้ายคือมอบหมายให้สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนั่นหมายความว่าการหมิ่นคณะสงฆ์ก็ดีการดูหมิ่นเจ้าพนักงานก็ดีเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินอกจากนี้นะครับยังมีมติที่ 424/2567 นะครับซึ่งออกมา ทั้งหมด3ข้อข้อที่1นี่นะครับ รับทราบดำเนินการของสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติและมอบหมายให้ดำเนินการคุ้มครองพระพุทธศาสนาตามหน้าที่และอำนาจให้เท่าทันต่อเหตุการณ์เพื่อป้องกันระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อพระพุทธศาสนากรณีที่มีการทำอะไรซึ่งอ้างถึงหลักธรรมหรือวิธีการปฏิบัติของพุทธศาสนาแต่มิได้ปรากฏหลักคำสอนดังกล่าวในพระไตรปิฎกคัมภีร์พุทธศาสนามติอานัตและอธิบายของคณะสงฆ์ที่ชอบด้วยหลักพุทธศาสนาหากเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพิจารณาดำเนินการและบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามพฤติการแห่งกรณีหมายความว่ายังไงหมายความว่าในเมื่อ มาสำนักงานพุทธศาสนาเห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วว่า คนสอนธรรม กล่าวจาบจ้วง ด้อยค่า มหาเถรสมาคมคณะกรรมการแล้วก็รวมถึงกรณีที่สมเด็จพระสังฆราชมีการตักเตือนพระรูปดังกล่าวและท่านก็ปฏิบัติตามไม่มีปัญหาสำหรับท่านแล้วเนี่ยแต่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทำเฉยนะครับตอนนี้คือไม่ยอมกระดิกอะไรเลยปล่อยให้พวกเราพุทธศาสนิกชนเนี่ยซึ่ง มัน ไม่มีหน้าที่โดยตรงนะครับแต่ว่า เราได้อำนาจหน้าที่นี้เนี่ยมาจากกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 50 วงเล็บ 1 คือปกป้องสถาบันมาตรา 50 วรรค 2ประชาชนร่วมกันปกป้องพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยอยากฝากนักข่าวไปถามสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ว่าพวกท่านทำไมไม่ทำหน้าที่ปล่อยให้คนสอนธรรมปล่อยให้ บรรดาสาวกทั้งหลายเนี่ยมากลด่าพระมาด้อยค่าพระ นะครับแล้วไม่ทำ ผมอยากบอกนะครับว่า เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมันสืบเนื่องมาจากฆราวาสสอนธรรมคนหนึ่งนะครับ สอนธรรมผิดผิดถูกถูก แล้วก็ใช้คำว่าสัจจะความจริงแต่ ไม่ได้ใช้ข้อมูลตรงในพระไตรปิฎกนะครับ ทำให้ธรรมจริงนี่หายไปเหลือแต่สัทธรรมปฏิรูป แล้วเสร็จแล้วพอไปเผยแพร่ให้กับพุทธศาสนิกชนที่เขาไม่เข้าใจธรรม เขาเลยเข้าใจผิดไม่มีโยโสนมัสการคือไม่มีการไต่ตองโดยแยบคายนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้มูลนิธิไม่ได้โกรธเคืองคนสอนธรรมนะครับมูลนิธิเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์3ข้อข้อแรกคือปกป้องพระไตรปิฎก เพื่อส่งต่อพระไตรปิฎกไปยังให้ลูกหลานไม่ให้มีการบิดเบือน นะครับประการที่2คือปกป้องคณะสงฆ์ไม่ให้มีการก่นด่าพระภิกษุโดยเหมารวม นะครับโดยเหมารวมคุณด่านะคุณใช้ถ้อยคำพุทธวาทไม่มีโยโสนมัสการและข้อที่3คือคุณไม่มีคารวตานะครับอันที่3คือปกป้อง ป้องปรามการด้อยค่าวัฒนธรรมเห็นไหมครับ ด้อยค่าวัฒนธรรมทั้งของพุทธเช่น การสวดมนต์ข้ามปี เขาก็ด้อยค่าแต่สุดท้ายตัวเขาเองก็กลับมาทำซะเองนะครับแล้วด้วยข้อประเพณีของพราหมณ์ซึ่งพราหมณ์เนี่ยมีตั้งแต่สมัยโบราณเป็นพันปีแล้วจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็จะมีพิธีพุทธก็จะมีพิธีพราหมณ์ก็ไปด้อยค่าเขานะครับแล้วล่าสุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือตรุษจีน ตรุษจีนเนี่ย ผมก็เป็นคนเชื้อสายจีนนะครับ ตรุษจีนคือวันปีใหม่ของคนจีน เพื่อเป็นการ รวบรวมญาติ มา ในการที่จะ นานปีไม่ได้มาปรึกษาหารือกันก็มาแล้วก็มาไหว้เจ้าแจกอาหารกันนะครับพบกันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือความปลองดองความสมัครสมานสามัคคีแล้วคุณพูดมาได้ยังไงนะฮะอย่ามาบอกว่าโลกสวยไหว้แล้วสบายใจไหว้แล้วเป็นสิริมงคลไหว้ตามประเพณีปู่ย่าตายายมึงไหว้เพราะ ห้องรู้ อยากรวย ไม่อยากถูกหวยจุดธูปจนหมดดอกอย่ามาตอแหลดูสิครับว่าคนสอนธรรมเนี่ยด้อยค่าประเพณีของคนจีน นะแล้วผมอยากถามต่อนะครับว่า นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรม อยากจะพูดถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพวกท่านทำอะไรอยู่ครับปล่อยให้คนสอนธรรมเพียงคนเดียวเนี่ยมาด้อยค่าวัฒนธรรมคนไทย ทั้งไทยพุทธไทยพราหมณ์ไทยจีน นะแล้วใช้ถ้อยคำผรุสวาทแล้วพวกท่านทำอะไรอยู่นะทำไมไม่ปรามบ้างนะครับปล่อยให้คนคนเดียวมาทำลายและอยากจะถามกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยปล่อยให้บุคคลคนนี้เข้าไปอบรมในโรงเรียน ใช่ครับเวลาอบรมมาพูดดีแต่เวลาไปไลฟ์สดพูดกูพูดมึง แล้วเด็กมันติดตามไปดูในไลฟ์เนี่ยมันก็เอาตามพูดกูพูดมึงสอนให้ลูกพูดกูพูดมึงกับพ่อแม่เนี่ยมันใช้ได้ที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นอยากถามกระทรวงศึกษาธิการว่าพวกท่านน่ะทำอะไรอยู่ทำไมไม่ปรามเอาคนคนนี้ไปสอนได้ยังไงเด็กมันจะไปเป็นต้นแบบไหมครับแล้วก็อยากจะถามถึงกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปวัฒนธรรมวุฒิสภาทำอะไรกันอยู่ครับ ท่านบอกว่าท่านเป็นคนที่อุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาคุ้มครองศาสนาแต่ที่ท่านทำอยู่เนี่ยท่านเฉยท่านปล่อยให้คนสอนธรรมเนี่ยพูดไปเรื่อย ไปด้อยค่าคนนู้นด้อยค่าวัฒนธรรมคนนี้ไปหมดเลยนะครับและที่ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายทำให้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจำเป็นนะครับ เราไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับคนสอนธรรมเราทำตามวัตถุประสงค์3ข้ออย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยและมูลนิธินะครับไม่เคยมีอะไรกับ คนสอนธรรม ไม่ว่าจะเป็นคนสอนธรรมหรือไม่ คนอื่นถ้าทำอย่างนี้ผมก็ทำแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดคือว่าต้องขอบคุณไทยนิวนะเพราะถ้าไทยนิวไม่เปิดประเด็นนี้นะครับแล้วทำให้ทัวร์ลงผมเนี่ยวันนี้ก็คงไม่มี <laughs> ตั้งแต่ปลายปีจนถึงต้นปีจนถึงทุกวันนี้ทัวร์ยังลงไม่ขาดสายเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรารับได้เพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เขากล่าวหาเราเนี่ยมันได้เป็นความจริงเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมมหาหมีไม่ได้ซีเรียสครับ